คราวนี้เรามาดู ตัวพยากรณ์นะคะ ตัวพยากรณ์ตัวนี้เนาะ จากค่า b สัมประสิทธิ์ตัวนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอามาใส่ในสมการ พยากรณ์นะคะ โดยที่ w ตัวนี้ค่ะ w ก็คือ b0 ใช่ไหมคะ b0 ก็คือค่า constant ก็คือ 0.062 แล้วก็ลบด้วย b1 จุด ลบ 0.069 แล้วก็คูณด้วยอายุนะคะ แล้วก็บวก 2.434 คูณด้วย a10 อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ บวกไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะ หลังจากนั้นถ้าเราจะ พยากรณ์ใช่ปะอย่างเช่นการพยากรณ์ตัวนี้เราจะพยากรณ์ว่า ใน A ที่อายุ50ปี อายุ50ปีเราก็เอา50ปีมาใส่ มีระดับกรดฟอสฟอรัสในเลือด 1.2 ใช่ไหมคะ ก็เอามาใส่ ผลของ X-ray เป็นบวกก็คือเป็น1ใช่ไหมคะ ผลของ X-ray เป็นบวก แล้วก็ขนาดของเนื้องอกขนาดใหญ่ขนาดใหญ่ก็คือเป็น1แล้วก็ ระยะของโรคเนี่ยรุนแรงก็คือ1เราก็แทนค่าลงไปในสมการเราก็จะได้ค่า W เนี่ยคือ 3.9028 หลังจากนั้นเราก็มาหาค่า prop ใช่ไหมคะโดยสูตรก็คือ1หารด้วย วงเล็บ1บวก e ยกกำลังลบ w นะเราก็แทนค่าไอ้ 3.9028 เนี่ย ค่า w ตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็หาออกมาเราก็จะได้เท่ากับ 0.9802 เนาะเพราะฉะนั้นไอ้นี้มันมากกว่า 0.5 ใช่ป่ะเราก็เลยสรุปได้ว่านาย A เนี่ยน่าจะเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง นะคะ ต่อไปเรามาดู ตัวนี้นะคะ ในเรื่องของ เราจะดูการความน่าจะเป็นของการพยากรณ์ใช่ไหมคะ ความถูกต้องของการพยากรณ์ อันนี้เราก็ มาดูที่ classification table ตัวนี้นะคะ observe ก็คือข้อมูลจริง ข้อมูลจริง เป็นกับไม่เป็นใช่ไหมคะ ไม่เป็นเนี่ยคือ0เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด33คน แล้วเขา predict ก็คือทำนายใช่ไหมคะ ทำนายว่าไม่เป็นเนี่ย33เนี่ยมีอยู่28คนที่ทำนายถูก นะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะ ทำนายถูกเนี่ยตัวนี้เนาะ ก็คือ28หาร33คูณ100นะเราก็จะได้ 84.8 นะคะ แล้วก็ ถ้าคนที่เป็นใช่ไหมข้อมูลจริงเนี่ย ที่เป็นเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด20คน แล้วพอเอามา predict ปรากฏว่ามี13คนที่เป็น แสดงว่าโอกาสที่ เขาทายถูกเนี่ยก็คือ13หารด้วย20แล้วก็คูณ100เราก็จะได้65ใช่ไหมคะ ส่วนความน่าจะเป็นในการพยากรณ์ทั้งหมดเลยที่ทายถูกก็คือเอา28บวก13แล้วก็หารด้วยทั้งหมดเลยก็คือ53คูณ100เนี่ยนะคะเราก็จะได้ออกมาเท่ากับ 77.4 นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือร้อยละของการทำนายถูกต้องนะคะก็คือ 77.4 นะคะ ซึ่งตัว predict ตัวนี้ มาจากไหน predict ตัวนี้ ก็มาจากตัวที่ เราเอาไปใส่ในสูตร ของการพยากรณ์ตัวนี้ค่ะ อย่างคนที่1ใช่ไหมคะอย่างเงี้ยคนที่1อายุเท่านี้นะคะ มีเอซิดเท่านี้ ผลเอ็กซเรย์เป็นลบอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยพวกเนี้ย เราก็ใส่ในสมการแล้วก็ดูค่า prop ออกมาว่า มันมากกว่าหรือน้อยกว่า 0.5 อย่างนั้นนะคะเราก็สรุปว่าจะเป็นหรือไม่เป็นอันนี้ก็คือการ predict โอเคนะคะ เราก็ทำไปอย่างเงี้ยทั้งหมด53คน เราก็จะได้ข้อมูล ที่เป็นตารางนี้ออกมาตรงนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูการนำเสนอผลที่ได้ในรายงานการวิจัยนะคะ ตารางที่สำคัญเนี่ยก็คือ variable in the equation ตัวนี้นะคะที่เราจะยกมา นำเสนอเนาะว่าปัจจัยที่มีผลต่อการเป็น ตัวแปรตามของเราก็คือโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแปรต้นนะคะเราก็นำเสนอตัว B เนาะ B แล้วก็ standard error นะคะแล้วก็สถิติ val นะคะแล้วก็ค่า sig ใช่ไหมคะอันนี้ที่สำคัญเนาะแล้วก็ ตัว ratio ใช่ไหมคะตัวนี้ที่สำคัญเนาะในการอธิบายความหมายนะคะ งั้นเราก็อธิบายนะคะว่า จากตารางที่1ตัวนี้เนาะ ปัจจัยหรือว่าตัวแปร ทำนาย2ตัวใช่ป่ะก็คือผลของการ X-ray แล้วก็ขนาดของเนื้องอกนะคะ ที่มีผลต่อโอกาสในการเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 นะส่วนอายุนะคะระดับของ กรดฟอสฟอรัสแล้วก็ระยะของโรคเนี่ยนะคะอันนี้ก็ไม่มีผลนะคะต่อโอกาสการเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 เราก็อธิบายความหมาย อธิบายความหมายว่าโดยผู้ที่มีผลเอ็กซเรย์เป็นบวก มีโอกาสที่จะเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ย 7.732 เท่า ของผู้ที่มีเอ็กซเรย์เป็นลบนะคะ แล้วก็ผู้ที่มี เนื้องอกขนาดใหญ่ ก็จะมีโอกาสเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ย 4.788 เท่าของผู้ที่มีเนื้องอกขนาดเล็ก โดยตัวแปรทั้งหมดเนี่ยก็สามารถที่จะอธิบาย การเป็นโรคต่อมน้ำเหลืองเนี่ยได้ร้อยละ 46.5 ใช่ไหมคะเราก็เอาค่าของ Nagelkerke R square เนี่ย ไป คูณ 100 นะคะ แล้วเราก็ แสดง สมการ สมการถดถอยโลจิสติกตัวนี้ค่ะ ก็คือ 1 หารด้วย 1 บวก e ยกกำลังลบ w ใช่ไหมคะแล้วก็ w มีค่าเท่าไหร่มันก็คือเอาตัวค่าพวกนี้เนาะ มาใส่ในสมการ นะคะ เราก็เขียนไว้เนาะเผื่อใครที่จะมาหยิบเอาสมการโลจิสติกตัวนี้ไปใช้ในการพยากรณ์เคสใหม่ ว่า ถ้าคนคนนี้มีลักษณะ ที่มีตัวแปรต้นแบบนี้ มันจะมีโอกาสที่จะเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองไหม นะคะก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เนาะ แล้วก็อีกตารางหนึ่งที่สำคัญนะอันนี้ก็จะเป็นผลการทำนายการเกิดเหตุการณ์การเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ ซึ่งตารางตัวนี้ก็ ใช้ตัวนี้นะคะ classification table ตัวนี้ใช่ไหมคะ จากตารางนี้ เราก็อธิบายว่าสมการโลจิสติกเนี่ยก็สามารถที่จะทำนาย หรือจำแนกกลุ่มการเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้ถูกต้องเนี่ยก็คือ 77.4 นะซึ่งคำนวณจากเอา 28 บวก 13 แล้วก็หารด้วยข้อมูลทั้งหมดก็คือ 53 คนคูณ 100 ใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถทำนายผู้ที่เป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ถูกต้องตัวนี้ ไม่เป็นใช่ไหมคะถูกต้องเนี่ยคือ 84.8% ก็ คำนวณจาก 28 หารด้วย 33 เท่ากับคูณ 100 นะคะแล้วก็ทำนายผู้ที่เป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้ถูกต้อง อันนี้ก็คือ 13 หาร 20 แล้วก็คูณ 100 ก็ได้ 65%